สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Bangkok Battletech วันนี้เราจะพาไปชมเจาะลึกเจ้า T90M Proryv รถถังหลักของรัสเซียยุคใหม่ที่พัฒนาแบบก้าวกระโดดจากรุ่นก่อน เริ่มกันเลยครับ T90M Proryv ชื่อ Proryv แปลว่า ทะลุทะลวง เป็นรุ่นอัปเกรดจาก T90 ต้นแบบที่พัฒนามาตั้งแต่ปี 2020 และเข้าประจำการในปี 2021 ผลิตโดยอุราวากอนซาวอดรถถังรุ่นนี้คือความพยายามของรัสเซียในการยกระดับความสามารถเชิงรุกและการป้องกันในสนามรบยุคใหม่ ในด้านเกราะ T90M ใช้ Relic Era ซึ่งทันสมัยกว่า KONTAKT 5 ป้องกันกระสุนหัวรุนแรงและกระสุนเจาะเกราะ2ชั้นได้ดี ใต้ท้องรถมีการเสริมเกราะกันกับระเบิด ซึ่งเป็นบทเรียนจากสนามรบในยูเครน บางรุ่นติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุกอารีนา M สามารถตรวจจับและสกัดกั้นกระสุน RPG หรือจรวดต่อต้านรถถัง อีกทั้งยังใช้นาคิดก้า camouflage เพื่อลดการตรวจจับด้วยระบบอินฟราเรดและเรดาร์ อาวุธหลักของ T90M คือปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร รุ่น 2A46M5 หรือบางแหล่งรายงานว่าใช้ 2A82 ถึง 1M แบบเดียวกับ T14 Armata มันสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะ APFSDS ระเบิดฮีและแม้แต่จรวดนำวิถีรีเฟล็กที่มีระยะยิงไกลถึง 5 กิโลเมตร ระบบควบคุมการยิง คาลิน่า พร้อมกล้องความร้อนและระบบตรวจจับแบบรอบคัน ทำให้ยิงได้ทั้งกลางวันและกลางคืนแม่นยำ ปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร บนหลังคาติดตั้งอยู่บน RWS Remote Weapon Station ช่วยให้ลูกเรือยิงได้โดยไม่ต้องเปิดฝา T90M ใช้เครื่องยนต์ดีเซล V9 2S2F กำลัง 1,130 แรงม้าความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 60-70 กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนน มีระบบเกียร์อัตโนมัติและพวงมาลัยที่ใช้งานง่าย ทำให้การควบคุมในสนามรบคล่องตัวมากขึ้น ระบบช่วงล่างและแทร็กได้รับการเสริมความทนทานเพื่อรับมือกับภูมิประเทศที่ยากลำบาก เช่นหิมะหรือโคลน T90M มีลูกเรือ 3 คนได้แก่ผู้บังคับการ พลขับและพลยิง ที่โดดเด่นคือการออกแบบใหม่ให้ช่องเก็บกระสุนแยกจากห้องลูกเรือเพื่อลดความเสี่ยงจากการระเบิด ภายในมีระบบปรับอากาศและเครื่องทำความร้อน ช่วยให้ปฏิบัติการได้ในสภาพอากาศสุดขั้ว ในกรณีถูกโจมตีโครงสร้างห้องโดยสารแบบแยกเกราะสามารถเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้ลูกเรือ T90M เริ่มถูกใช้จริงในสนามรบยูเครนตั้งแต่ปี 2022 และแม้จะถือเป็นรถถังที่ล้ำหน้า แต่ก็ยังมีการสูญเสียหลายสิบคัน ข้อมูลจากโอไรส์และแหล่งข่าวอื่นระบุว่ามีการยืนยันการสูญเสียมากกว่า 100 คัน อย่างไรก็ตามมีกรณีหนึ่งที่ผู้บังคับรถถังรัสเซียชื่อ ชิช อ้างว่ารถของเขารอดจากการถูกโจมตีด้วย ATGM หลายลูก ข้อดีคือมันสามารถทนแรงระเบิดได้ดี แต่ข้อเสียหลักคือการโจมตีจากด้านบนด้วยโดรน หรือกับระเบิดยังคงเป็นจุดอ่อนสำคัญ T90M มีการปะทะกับรถรบทหารราบ M2 Bradley ของสหรัฐอเมริกาในยูเครนและมีวิดีโอปรากฏให้เห็นว่ารถถังได้รับความเสียหายอย่างหนัก ยูเครนสามารถยึดรถถัง T90M ได้อย่างสมบูรณ์โดยไม่ระเบิดจึงนำไปศึกษาและอาจเปิดช่องทางพัฒนาอาวุธตอบโต้ ถึงแม้จะมีระบบป้องกันทันสมัยแต่ T90M ยังมีจุดอ่อนสำคัญคือความสามารถป้องกันจากการโจมตีในแนวดิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์ การโจมตีด้วยโดรนและอาวุธระยะไกลยังเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงต่อรถถังรุ่นนี้ รัสเซียได้นำเสนอ T90M ในงานแสดงอาวุธอย่าง IDEX โดยหวังดึงดูดลูกค้าจากตะวันออกกลาง เช่นอิหร่าน ซีเรีย และแอลจีเรีย รถถังรุ่นนี้ถือเป็นคู่แข่งของรถถังตะวันตก เช่น M1A2 Abrams และ Leopard 2 ถึงแม้จะมีต้นทุนถูกกว่าแต่ประเทศผู้นำเข้าอาจลังเลจากการเห็นผลลัพธ์ของ T90M ในยูเครน แต่อย่างไรก็ตามรัสเซียยังคงใช้ T90M เป็นหัวหอกในการเจรจาทางการทหาร ในอนาคต T90M อาจได้รับการติดตั้งระบบ Arena M อย่างแพร่หลายมากขึ้น นาคิดก้าแคมูเฟลตก็จะถูกพัฒนาให้ลดการมองเห็นจากโดรนและระบบเลเซอร์ได้ดีขึ้น ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในเช่นการควบคุมการยิงและการสื่อสารก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงเพื่อให้ทันกับสงครามยุคใหม่ การผลิตในปี 2024 ถึง 2025 มีรายงานว่าจะเร่งเป็น 60-90 คันต่อปี สรุปแล้ว T90M Proryv คือรถถังหลักที่รวมเทคโนโลยีใหม่ๆทั้งเกราะปืนและระบบอิเล็กทรอนิกส์แต่ก็ยังเผชิญความท้าทายจากภัยคุกคามรูปแบบใหม่ในสนามรบ มันเป็นก้าวใหญ่ของรัสเซียในเทคโนโลยีรถถัง แต่ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของสงครามในยุคที่โดรนครองอากาศ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ถ้าชอบวิดีโอแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bangkok Battletech แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ